แล้ว ซี จี เรามีกี่วิห้าวิสมมติว่าห้าวิก็คูณเข้าไปสองร้อยห้าสิบคูณห้า
ห้าวิ
พันสองร้อยห้าสิบนาทีหารด้วยหกสิบเป็นเท่าไหร่เกือบยี่สิบเอ็ดชั่วโมงยี่สิบเอ็ดชั่วโมง
ไม่ทำแล้ว ล้อเล่นล้อเล่นครับก็หลังจากที่เราได้อัพคลิป Spider-Man ไปนะครับเราสองคนก็ได้อ่านคอมเมนต์แล้วนะครับเป็นไงบ้างครับน้องเดีย
ก็รุนแรงอยู่
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะเออคนดู
สนใจ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์เลยที่คอมเมนต์มานะครับคลิปนี้เราเลยอยากจะมาพูดคุยกันทั้งหมดเลยว่ากระบวนการขั้นตอนปัญหาที่เราเจอในคลิป Spider-Man เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
สาระเน้นๆ
อืมคลิปนี้เราใช้เวลาในการคิดที่จะสร้างมันขึ้นมาก็จริงๆก็ตั้งแต่ต้นเดือนนะตั้งแต่ Spider-Man เข้าแรกๆนะครับแล้วก็วางแผนว่าตอนแรกจะเข้าสัปดาห์ที่สองของเดือนแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยไหนๆทำแล้วทั้งทีก็อยากทำให้มันดีขึ้นคืออยากลอง ซี จี อย่างที่บอกจริงๆอย่างปีศาจน้ำนะครับก็ตั้งใจไว้จริงๆมี
หนตึก
อยากทำนะครับผมก็เลยวางแผนมาว่าเฮ้ยไหนๆก็จะทำแล้วลงสิ้นเดือนเลยละกันจะได้หลีกเลี่ยงการ spoil คลิปนะครับเพราะว่าหนึ่งเดือนเนี่ยคือทุกๆคนเนี่ยต้องได้ดูอยู่แล้วคือที่ไม่ได้ดูจะมาบอกว่าพวกเรา spoil อ่ะไม่ได้นะครับเราไม่ได้ spoil คลิปนะครับมันคือ parody นะครับมันคือการล้อเลียนนะครับมันไม่ใช่ spoil นะ
ก็ตั้งแต่ที่เริ่มคิดว่าจะทำใช่ไหมผมก็เริ่มมีการศึกษาว่าเออถ้าอยากทำ ซี จี น้ำเนี่ยต้องทำยังไงใช้โปรแกรมอะไร
ครับ
ก็มีการทดลองตั้งแต่วันนั้นเลยคิดปั๊บนั่งเปิดคอมเลยลองทำเลยว่าเออเป็นยังไงว่าทำน้ำไม่เคยทำ
โอเคพอทำได้เฮ้ยมีมีโอกาสที่จะแบบว่าสำเร็จแล้วเราก็มาคิดกันต่อว่าเฮ้ยเอาไงดีสัปดาห์เดียวอะไม่น่าทัน
อืม ไม่น่าทัน
เราก็เลยมีคลิปที่มันเป็นเบื้องหลังมาก่อนแบบให้คนที่ติดตามรู้ว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้หายไปไหนนะเราใช้เวลา shooting ทั้งหมดคร่าวๆประมาณสี่วันเต็มๆก็จะมีวันที่เป็นวันแรกเลยก็ไปเก็บฉากที่เป็นปีศาจน้ำจะได้รีบกลับมาทำ ซี จี นะครับผมวันถัดมาก็จะเป็นช็อตบนดาดฟ้าแล้วก็มีช็อตที่เป็นเป็นเซตเกี่ยวกับการปาของนะครับอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่มีแขกรับเชิญมาน้องเอิร์ธจากธนุดันใช่ครับ
อืม เราก็จะต้องเร่งหน่อยเพราะว่าวันที่เราถ่ายพี่เอิร์ธเราจะต้องถ่ายในโลที่เป็นโลเดียวกับปีศาจน้ำอันนึงแล้วก็โลในบ้านตอนกลางคืนอันนึงก็จะมันกันหน่อยวันนั้นต้องลองดูบรรยากาศ
ใช่ อืม ครับผม ไปดูกันโอเคครับแล้วก็มาเก็บฉากที่เหลือวันนี้เรามีนี่ครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธครับผมจาก
จากจากไหนครับ
ฮานุดันครับผมเป็นนักพากย์นะครับ แล้วก็เป็นคนให้เสียงเนทเพื่อนของสไปดี้ใน Spider-Man ด้วยนะครับผม
ผม กำลัง ดู หนังโป๊ ผมกำลังดูหนังโป๊
เข้าเข้า เข้า
อะไรเข้า
เข้ากางเกงใน นั่งใน
นายคือสไปเดอร์แมน
<laughs>
ไม่เป็นไร
หาอะไร
Let's try
ตกอยู่บนรถปะเราใส่ถุงเท้าสีดำมา
ยาวปะ ยาวเลยเหรอลองปะ
เหมือนรู้ว่าเดียจะลืมเนคไท
เป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่รวดเร็ว เป็นไงฮะ ในไทยของกองโอเวอร์แอค
รู้สึกดีครับที่ผมไม่ได้เล่นบทนั้นครับ
ซักแล้วใช่ไหม
ซักกับซักแล้ว
ซักแล้วซักก่อน
แต่เมื่อกี้ใส่อยู่
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
สองคนเป็นคู่รักกันเป็นรักกันไกลๆเลย
จริงลงไม่ทันหรอก
เหมือนผมเลย ผมก็บอกคนดูไว้ แล้วก็ลงไป อ๋อ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเอิร์ธมากนะครับที่มาร่วมแสดงในคลิปนี้นะนะก็อย่าลืมไปติดตามนะครับน้องเอิร์ธจากช่อง
ฐานุดัน
ถ้าใครได้ยินเสียงเนี้ยรู้เลยว่าเป็นเอิร์ธแน่นอนนะครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้แล้วก็ฐานุดันด้วย เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไปยังช่องที่ตรงนี้ตรงตรงตรงนี้ไหม
ใครขึ้น
พี่พี่ขึ้นให้หน่อย
อ๋อ
ขึ้นขึ้นให้หน่อย
นี่จะน่าจะเป็นแบบว่าเอ่อเบื้องหลังในการถ่ายทำหลังจากที่เราถ่าย footage มาทั้งหมดปุ๊บเราก็เริ่มมาแบ่งส่วนในการทำงานนะครับผมน้องฝึกงานเริ่มวาง cutting ส่วนเดียก็เริ่มเซตปีศาจน้ำและไม่ใช่แค่ปีศาจน้ำอย่างเดียว intro นะครับที่เห็นนะครับก็ต้องมานั่งเซตนั่ง track มันไม่ง่ายเลยนะฮะไอตัวนั้น
intro ที่เรียนแบบ
ประมาณกี่วันประมาณกี่วันที่พี่ทำ
สามถึงสี่
อ่ะ
แต่ว่าแบบก็ไม่ได้เต็มวันหรอก แต่คือแบบมันก็ต้องนั่งเซตนั่งรอมัน render ไม่ไม่ง่ายเลยเพราะว่าไม่เคยทำแบบนี้ นั่งเปิด intro Marvel ดูว่าเอ้ยเป็นยังไงมันมีแสงมันมีมุมยากยากมากครับ
มันซับซ้อนนะครับเลยต้องใช้เวลา แล้วก็ประสบปัญหาตัวปีศาจน้ำนี่แหละ มันเลยมีเรื่องของการตัดช็อตบางช็อตออก เพื่อให้เราลงทันวันเสาร์จริงๆ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าจะมีช็อตแบบโหนตึกแต่ลองทำแบบเป็นโมเดล ทรี ดี มาแล้วก็เข้าไปกับช็อตโดรนนะครับก็ต้องตัดช็อตนั้นทิ้งไป เพราะว่าไม่สามารถทำโมเดลขึ้นมาบวกกับการ animate ตัวละครได้ทัน นี่ก็เป็นจุดที่คำนวณผิดพลาดมากๆของพวกเราเลยเรามาแก้ไขสถานการณ์โดยที่เอา green screen แล้วก็เอาตัวพี่ <laughs> พี่ไปโหนเออเพื่อเอาเข้ามาประกอบกับช็อตแทนที่จะเป็นแบบโมเดลอะไรเงี้ยซึ่งขีดจำกัดของมันก็มีในเรื่องของไม่มีสถานที่แล้วก็ไม่มีสลิงนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ green เล็กมากเออมุมกล้องก็จำกัดนะครับอันนี้เราก็เลยได้มุมกล้องเท่าที่ได้ในอีกวันหนึ่งก็มีไปถ่ายเก็บมุมโดรนจะบอกว่าสองวันนั้นเนี่ยก็น่าจะอยู่ในวันพุธกับพฤหัสก่อนลงคลิปแหละเพราะว่าเร่งมากเพราะเดียยังมาควบคุมน้ำอยู่นะครับผมก็จริงๆถามมีคนบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำ action ไปเลยจริงๆมันมี action ด้วยเหมือนกันมันมีเตรียมที่จะติดต่อประสานงานกับทีม stunt
ตัน
ต้องตัดออกไปเพราะว่ามันออกไปถ่ายไม่ทัน
เพราะว่าถ้ามี stunt เราต้องนัดนัดวัน stunt ก็ต้องมีเรื่องค่าใช้จ่าย
ต้องบอกก่อนนะครับคลิปนี้ที่เราทำไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราทำเพราะว่าอยากทำจริงๆนะครับแล้วก็มาที่ปัญหาหลักๆของเราเลยดีกว่าคือเรื่องของ
ซี จี ตัวน้ำ
ซีจี ที่เป็นประเด็น point ว่าคลิปนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่า
นะปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไร เดี๋ยวลองอธิบายให้หลายๆคน get หน่อย
ผมกากเอง ก็อย่างช็อตที่เห็นเป็นปีศาจโผล่ขึ้นมาจากน้ำใช่ไหมอย่างช็อตนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือตัวปีศาจที่เป็นน้ำอ่ะ
อืม ก็คือเป็นโมเดล polygon สีขาวนั่นเอง
แล้วก็อย่างคลองที่เห็นในคลิปก็คือไม่ใช่คลองจริงทำเป็นน้ำขึ้นมาปลอมด้วยเพราะว่ามันมี movement ที่แบบเวลามือปัดไปที่น้ำเนี่ยน้ำก็จะกระเด็นตาม
ซึ่งเราต้องสร้างแม่น้ำขึ้นมาก่อน การสร้างน้ำนั่นคือการแบบ gen น้ำหนึ่ง step ออกมานะครับ อย่างที่สองคือสร้าง polygon ขึ้นมา ปีศาจน้ำต้องมีน้ำอยู่บนตัว สร้างน้ำไว้บนปีศาจน้ำหนึ่งหนึ่งอีก step เพราะฉะนั้นมันจะเป็นน้ำสองส่วนที่ต้อง render ออกมา
ความยากของตัวปีศาจก็คือถ้าเอาอย่างในหนังสไปเดอร์แมนเลยนะคือปีศาจเป็นน้ำ
ทั้งตัวเลย
น้ำทั้งตัวเลยน้ำมันแบบวนเวียนอยู่บนตัวฉะนั้นเท่ากับว่าปีศาจเนี่ยจะต้องปล่อยน้ำทุกๆวินาทีซึ่งมันเกินประสิทธิภาพคอมอะ
อ่า อุปกรณ์ที่เรามีครับคอมเนี่ยมันไม่สามารถสร้างจำนวนน้ำที่จะต้องให้ออกมาเป็นภาพนั้นนะได้
ผมลองตั้งค่าให้แบบไม่ละเอียดก่อนอ่ะเหมือนแบบลอง test ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมี movement ยังไงแล้วลอง render มามันก็โอเคไม่มีปัญหาสามารถปล่อยน้ำออกมาได้
อือฮึ
แต่ทีนี้ถ้าอยากให้มันเป็นแบบในหนังจริงๆเราจะต้องเซตค่าน้ำให้มีความละเอียดสูงมากๆอ่าอย่างเดี๋ยวลองเปรียบเทียบไหมมันต่างกันยังไง
อ่ะจึ๊บอ่ะภาพแรก อันนี้คือแบบเซตง่ายๆ อันนี้คือแบบที่เซตละเอียดละเลยขึ้นมา
อืม
ทั้งสองภาพความแตกต่างในเรื่องของความละเอียดและเวลามันแตกต่างกันมาก อันนี้เป็นแค่ภาพภาพนิ่งภาพเดียว
จากนั้นก็เลยลองเซตน้ำให้ละเอียดเลยแล้วก็ให้มันปล่อยมาจากปีศาจดูลองกดให้ซอฟต์แวร์เนี่ยประมวลผลออกมาว่า
อืม
น้ำที่ปล่อยออกมาจะมี movement ยังไงตามที่มัน animate ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นรู้ถึงปัญหาเลยคือกว่าจะได้สักหนึ่งเฟรมเนี่ยในการ generate น้ำขึ้นมาใช้เวลาเป็นนาทีเลย
เออ
อ่าแต่ว่าการ gen นี่ไม่นับการ render เป็นแค่ประมวลผลออกมาว่าโอเคมันมัน
อืม
movement ประมาณนี้นะก็ลองเซตค่าหลายๆแบบดูครับว่าพยายามให้มันง่ายที่สุด
แล้วก็ทันเวลา
ให้มันทันเวลา
อ่าฮะ
แต่สรุปทำให้รู้เลยว่าถ้าอยากได้สวยเราก็ต้องเซตให้มันละเอียด
ในเบื้องหลังนี้นะครับ เราก็เลยอยากจะลองสร้างปีศาจน้ำขึ้นมาอีก เป็นไงครับเดีย
ก็อันนี้ผมลองเซตมาตั้งแต่ห้าโมงสี่สิบ
คือเวลาที่เริ่มทำในวันนี้นะครับ
จนมาถึงตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง ประมาณเกือบเกือบห้าชั่วโมงแล้วตัวซอฟต์แวร์มัน generate เม็ดน้ำออกมาได้สี่สิบสามเฟรมเพราะอย่างคลิป OVERACT เราตั้ง frame rate เป็นยี่สิบห้าเฟรมต่อวิ
อ่า อันนี้ก็เกือบสองวิอ่ะ
แล้วก็มันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆตามน้ำที่มัน generate ออกมาซึ่งตอนนี้มัน generate ออกมาประมาณเก้าสิบเอ็ดล้าน particle
ถ้านับเป็นหยดก็คือตอนนี้มีน้ำเก้าสิบเอ็ดล้านหยด
ก็คือ ซี พี ยู เต็ม speed เต็มร้อยจะเห็นได้ว่า
อืม มีพัดลมอยู่ คือปิดพัดลมอยู่
ปิดพัดลมเพราะว่าอัดคลิป
คือคอมมันร้อนมาก ร้อนจนเคสร้อนอ่ะ อย่างสมมติว่าช็อตการทำ ซี จี ช็อตหนึ่งที่เราเห็นเนี่ย มีสักห้าวินับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฟรมนะครับสมมติว่าอันนี้
สมมติอ่าสมมติเอา rate นี้นะเอา rate ประมาณนี้เฟรมละประมาณ
อ่า
ห้าถึงหก นาทีในการ generate แต่ว่าหก หกนาทีต่อเฟรมนี่ไม่ไม่ใช่แค่การ gen นะต้องยังไม่รวม render render อาจจะผมผมตีไปอาจจะเฟรมสักห้านาทีเออ
หลังๆนะฮะ
ก็เป็นเฟรมละสิบนาทีสมมุติว่าหนึ่งเฟรมเนี่ยใช้เวลาสิบวิในการทำทุกอย่างจนเสร็จจนแบบ export ออกมาเลย
อ่า
อ่าแล้วหนึ่งวิมียี่สิบห้าเฟรมใช่ไหมยี่สิบห้าเฟรมก็คูณเข้าไปเป็นสองร้อยห้าสิบนาทีต่อหนึ่งวิที่มียี่สิบห้าเฟรมอ่าแล้ว ซี จี เรามีกี่วิห้าวิสมมติว่าห้าวิก็คูณเข้าไปสองร้อยห้าสิบคูณห้า
ห้าวิ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนาทีหารด้วยหกสิบเป็นเท่าไหร่ เกือบยี่สิบเอ็ดชั่วโมงยี่สิบเอ็ดชั่วโมงในการทำช็อตห้าวิ
คราวนี้มันก็จะเกิดคำถามต่อไปว่าอ้าวถ้าพี่รู้อย่างนี้แล้วทำไมพี่ไม่ทำต่อทำต่อให้เสร็จเลย
อ่ารีบ รีบลงทำไม
จริงๆแล้วอ่ะ YouTube เนี่ยมันมีอัลกอริทึมบางตัวนะครับที่เป็นผลกระทบซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ยังไม่เคยลองหายจาก YouTube ไปเป็นเดือนๆแล้วมาลงคลิปนะครับเรายังไม่รู้ว่าการหายไปขนาดนั้นน่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวช่องบ้างนะครับส่วนหนึ่งเราก็ต้องอยู่กินกับมันเพราะฉะนั้นรายได้เราขึ้นอยู่กับมันนะครับผมการเราหายไปเป็นอย่างนั้นเลยมันมีเรื่องของรายได้เข้ามาเกี่ยวอย่างที่บอกว่าเราทำคลิปนี้เราไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมการที่เราหายไปเท่ากับว่าเงินก็หายอืมอันนี้มันก็เป็นการค่อยๆปรับตัวของเราไปด้วยคลิปนี้ก็แบบอย่างที่บอกว่ามันคือการเปิดจักรวาลของพวกเราก็อยากจะลองดูว่ามันยังไงมันอาจจะไม่ได้เป็นคลิปที่ดีที่สุดซีจี
จริงก็รู้รู้ตัวว่าไม่ดีที่สุด
เออนี่ก็น่าจะเป็นกระบวนการทั้งหมดในการทำคลิป ซี จี Spider-Man ของพวกเรานะครับผมที่เมื่อกี้ได้ดูไปนะครับที่เจนน่ะ
อ่าที่
มันยังไม่ได้สรุปเวลาจริงๆทั้งหมดว่าเป็นยังไง
นี่ก็นั่งลุ้นอยู่นะว่าตั้งตั้งน้ำแบบละเอียดขนาดเนี้ยใช้เวลาโหดขนาดเนี้ยภาพสุดท้ายเป็นยังไง
ใช้ ภาพออกมาจะเป็นยังไง นี่ยังไม่พูดตรงๆว่ายังไม่เห็นภาพด้วยนะคือเห็นแค่แบบเป็นแค่โปรแกรมเป็นอะไรเงี้ย
อ่า อ่าหมุนจอโชว์
เออแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสรุปให้ดูว่าภาพที่ออกมาใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ภาพที่ได้จะออกมาเป็นยังไงแล้วก็จะมี ซี จี เป็นเบื้องหลัง breakdown ให้ดูนะครับผมก็สามารถดูที่ใต้คลิปเหมือนกันได้แล้วก็เหมือนเดิมครับ
ใครที่ชอบก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็
กด subscribe ให้ช่อง โอเวอร์แอค
นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับพวกเราสองคนด้วยนะจ๊ะใครที่มีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปอ่านแน่นอนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ปิดคลิป ไม่ได้เลย